นี่นี่จิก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 
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจิกกล้องแตกนะได้ไม่ได้
อ่า อ่าเออ
เออเกาหลีเขาดีจริง ต้องไปบ้างละ
ชี้ชี้ทางให้น้องเป็นไปเปล่าวะ
ขี่เกาหลีแรง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดีค่ะ
พี่พี่เจี๊ยบ
อิ่มเลย <laughs> อิ่มเลย
อิ่มเลยอิ่มครึ่งหนึ่ง
ข้าวทิ้งไว้ที่ร้านมาก่อน
ถึงแต่สิบโมงครึ่งแล้ว
เร็วถ่ายรูปเร็ว
ร้าน
เราวนรอบหนึ่งแล้วนะ
อืมต้องป้าสีสด
วิดีโอมันจะมืดขึ้น
เดี๋ยวมาอีกทีวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ
มาไหน
มีสองครั้ง
วันไหนยี่สิบสี่
ตกค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ คือข้างในเย็นอ่ะ
เขาไปไหน ไม่ได้มันยืนรอตรงโอ้ยเย็นอ่ะ
หุ่น
ทำไมเราสระเราสียังไม่เห็นหลุดนะลองดูดำน้ำตาลยัง
น้ำตาเล็ก
อีกสักสามรอบ
สีเข้มแหละดีแล้วจริง
แค่นี้แล้ว
อืม
อดโคเรียเลย
อดโคเรีย
ถ่ายไหมเนี่ยมัวแต่เก๊กอยู่ได้
ๆเอาเลยพี่
อะไรต่อ
พี่ออยฝาก
ไปแล้วนะทุกคน
อะไรนะ
กระโปรง
ฝากอะไรนะ
พี่ออยฝากความคิดถึง
ไม่ใช่
พี่ออยฝากความคิดถึง
ไม่จริง
<laughs> ดูเสียง
เราเล่นเราเล่น ไม่พี่อ้อยไม่
แล้วแต่
เจ๊ออยร้องไห้เลย
พี่พี่จะรอจนถึงเสร็จไหมอ่ะ
เสร็จกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวถามให้นะ
พี่ไปเดินห้างเล่นก่อน
สองโมงกว่าสองโมง
สองทุ่ม
สอง
ฮะ
สองโมงกว่าสามโมงใช่ไหมประมาณนั้นบ่ายสามบ่ายสาม
อ๋อนี่เขาเซียนเขามาบ่อย
บ่ายสาม
คือจะบอกว่ารู้สึกอึดอัดคอมาก
อึดอัดเท่าไหร่อย่าอ้วกอย่าเป็นลมแค่นั้นแหละ
เป็นเจ้าหญิงต้องอดทนนะ
เออเจ้าหญิงต้องอดทน
อย่ารัดคอแล้วอ้วกเนี้ย
แม้ว่าจะรัดคอ
มามา
อะไรนะอะไรคูคูมะอะไรนะ
คีคีกุงมาซื้อ
ซื้อบัตรกันยังคะมีใครยังไม่มีบัตรไหมคะ
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวให้ตังค์
พี่เวอร์ซื้อยังคะ
เออดีมาก
บัตร มินิคอน ให้ยูนั่งบนเวทีเลยยูจะได้ถ่ายรูป อืม
เย้
สุดอะ
ไปแล้วเดี๋ยวเขาไปข้างบนหน่อยนะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
โอเคจ้า